นี่เรามาอยู่ บึงสำราญนะครับ ก็นี่รอบกลางคืน รอบวันพุธนะครับ นี่ก็ไม่ได้มาตกปลานะ เอาของมาส่ง นี่ ของมาส่ง เอาหัวเชื้อมาส่งให้น้อง แล้วก็เอาไฟมาส่งให้น้อง น้องตกอยู่ปลายฟ้าแพ้90กว่า เดี๋ยวเรามาดูกัน
อ้าวนี่ครับ
สวัสดีครับ
แม่มาเงียบ
โอ
ครับพี่เดีย้ว
สวัสดีครับ
ยไม่ยังซุ่ม
ครับ
สวัสดีครับ
เลย
นี่ของจริงเหยื่อ
ฮะ
ของจริง
ดูสภาพดิไม่น่ารอดอ่ะ
มีรูปมีหลักฐานด้วย
นี่สภาพ <laughs>
5 ตัวครับ
อ่ะตัวเองเรื่อยๆเนี่ย
อันนั้นกูเขินลืมใส่กูไม่ใส่
ไม่ต้องเขินหรอก
ไหนเหยื่อล่ะ
ลง YouTube
ครับ
ไอ้ไหนขนมปังเนี่ยไอ้ลำอีกอะ
อยู่ข้างหลังอยู่นี่พี่ เอาครับ
เอามาสิ
เขาเรียกว่ากำลังหาพี่ประสบการณ์
เอ้ย เอาหางมาปัดหูกูอีก
หาความปัดสู เขาเรียกว่ากำลังหาประสบการณ์
นะ
เอามา แกะมา
สองถุงเลยเหรอ
ถุงเดียว
ถุงเดียวถุงเดียว
วางไว้นี่แหละ
วางไว้ก็ได้
เดี๋ยวเนี่ยเป็นเม็ดอย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะนี่ ต้องตีให้แตกให้มันละเอียด เม็ดเล็กๆมันพอได้เทมันหน่อยนี่
ดู
อ๋อ
มาไลท์ให้อีก
เหยื่อนี่ ถ้าตีเม็ดน้ำไม่แตกอะปลาจะกินยาก เพราะมันจะเหนียวจัด
พี่วิทย์ทำไมเวลามันลากเบรกออก
มันไม่ได้เสียงอินนะพี่ไม่
มันเสียงเบรกแล้วอึด
แบบว่าเสียงแบบว่าเหมือนหนืดๆเลยอะ
มัน
ไม่ได้ปิดแน่นนะพี่
ยังต้องดูอาการเองอะเราพี่
ไม่แต่ว่ามันผมว่ามันไม่ก็เป็นอะไรหรอกพี่
คิดว่ามันเป็นแล้วมั้ง
พี่อย่าไปพูดงั้นดิกี่วันนี้
<laughs> เนี่ยเอาฝ่ามือเนี่ยยี ขยี้อ่ะขยี้เม็ดให้มันแตก ฮะ แล้วก็โกยขึ้นมา
มันก็ขยี้
แล้วก็เอาเนี้ยทำอย่างเงี้ย ให้มันฟูอ่ะ พอตอนนี้มันเป็นเม็ดแล้วมันก็ทำแก้ยาก
แต่มันก็จะยากหน่อย
ไอ้เผือก ทำไหม ไหนๆก็มันแล้วมันเลย มีเสียงไหม
อ๋อ ผ้าเบรกมัน จาระบีมันแห้ง
จระบีแห้ง
ต้อง ไปล้างลอก
เอาไปล้าง
เอาไปล้างลอกเอาลอกไปล้าง อัดจาระบีใหม่
ส่งล้างทำเอง ทำเองก็ได้
ก็ เอาไปให้พี่ก็ได้เดี๋ยวพี่ล้างให้ ตัวนี้พี่ล้างเป็น มันกึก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  ผ้าเบรกมันแห้ง นี่ทำไมไม่เล่นอ่ะ
เล่นไปแล้ว
เล่นตอนไหน
เอาอย่าง
เล่นตอนไหน
ยังไม่เล่นเหรอ ถามว่าเมื่อยแล้ว
นี่พี่วินดูข้างหลังด้วย
ฮะ
นั่งแล้ว
เฮ้ย
ตุยป่ะ
ซ้ายขวาบอกน้าเขาด้วยนะเช็คน้ำด้วย
ริมร้อนป่ะลงอยู่น้ำหมดป่ะ
ร้อนเปล่าเดี๋ยวถีบให้ นี
เอ๊ะแม่งเอาขาจุ่มพี่
่
พักไอ้เหี้ยอะไรกัดขากูวะ
อะไรทางหน้านะระวังนะ
ไฟฟ้าตอด
ตึงนิ้วไม่ต้องกดนะแค่วางแตะไว้สายเอ็นไว้เฉยๆแล้วคว้างไปเงี้ย เวียงไปเลย
3 ทุ่ม
ที่
ไหวแท
น้าเขาปลา
้
บอกไวแท้
ลากนะ
สี่ดิ
แล้ววัดเสร็จปุ๊บไม่โดนอ่ะ
สี่วินะ ต่อให้
มันมีสาเหตุนะ
ผมเป็นต่อวิ เห็นไม่ตึง
ไม่เกี่ยวกับเอ็น
3 ครึ่ง ไม่โอเคเลยตัว
เกี่ยวกับตะกร้อที่เขาใช้อ่ะ มันกินดีจริงตะกร้อมันแตกง่าย ปลาเข้าง่ายจริงแต่เวลาปลากินอ่ะมันไม่โดนตะขอ
ห้าอยู่นะ เพราะเขาไม่ได้เกี่ยว ใช่ไหมเขาปล่อยหย่อนเอ้ยไม่ได้ชิงข้าง มันยาวไปเหรอ
เพราะ ปลาที่ปลายฟ้าเนี่ยส่วนมากมันติดนิสัยของปลาสวาย
นั่งรอ
คือมันโฉบกินแบบกลางตะกร้อเลย มันก็เลย
โอ้เดี๋ยวไม่มีอะไรจุด
มัน พอปล่อยชิ่งล่างปุ๊บมันก็เลยไม่ค่อยโดน
มาเขียนเพลงให้จบ
คือโดนตัวยาก
ใช่
ถ้าจะโดนก็อาจจะโดนหางบ้างโดนคีบบ้างโดนอะไรเงี้ย
โดนห่างเยอะ โดนหลายรอบ
แตกไหมเนี่ยผมว่าแตกนะ
ผมกระชากก็ได้
เพราะ ผมก็เคยใช้ตะกร้อแบบเนี้ย จนทุกวันนี้ต้องซื้อเบอร์ 4มาใช้
ไม่รู้เหลือกี่ตัว
กีฬาครับ
ไม่รู้เหลือกี่ตัวหรอก คงเหลือไม่เยอะแล้วมั้ง
ใช่ครับ
เที่ยวนี้มันมาถึง50 ตัว
ไม่รู้เห็นชื่อบอกว่าเอามาแค่นี้แหละตักจุกชากผสมแต่ถ้าบางคนน่ะตักจุกชากได้แต่เขาก็ตีเป็น ตีเหยื่อให้มันเนียนได้อันนี้ตีเหยื่อมันเป็นเม็ดปลาก็จะกินช้าลงหน่อยยิ่งผสม เหยื่อแน่นปลาก็ยิ่งเข้ายาก พี่ถึงเอาลำมาเพิ่มไง เพิ่มลำเข้าไป ให้มันเป็นฝุ่นมากขึ้น เหยื่อนี่สำคัญเลย ปลาจะกินหรือไม่กินเนี่ย ไม่
แต่ว่ายังไม่
ใช่ว่าหัวเชื้อดีแล้ว ปลาจะกินอย่างเดียวไม่ใช่ละ แต่ทำเหยื่อไม่เป็นหัวเชื้อดีแค่ไหนปลาก็ไม่กินอ่ะ <laughs> ผมก็เลยทำเป็น ตะกร้อแบบนี้แทน
สั้นเลยพี่
เลยตูดตะกร้อมาประมาณสักนิ้วหนึ่งอ่ะพอเวลาหุ้ม เวลาเราปั้นตะกร้อมามันจะอยู่ประมาณนี้เห็นไหม ปั้นตะกร้อมาจะอยู่ประมาณเนี้ยเอ้ยไม่เอาปั้นตะกร้อดิปั้นเหยื่อ
ต้องใส่เม็ดโฟมเนี่ยพี่
มันเหยื่อ
ใช่ต้องใส่เม็ดโฟมปั้นเหยื่อเนี่ย ถึงมันตีอ่ะบางถามว่ามันโดนไหมหางโดนผมก็เคยโดนตะกร้อแบบนี้ก็โด
โดนวันนี้ก็โดน
นแต่ว่ามันเป็นส่วนน้อยมาก
โอกาสโดนน้อย
เป็นส่วนน้อยมากคือเวลามันตีปุ๊บ มันจะเก็บกินก่อน เก็บกินตามตะกร้อเนี่ยแหละ มันก็นี่ก็ลอยเข้าปากปั๊บ มาติดปาก แต่ถ้าแบบเนี้ย ตีปุ๊บแม่งเกี่ยวตวัดกลับเลยตะขอเนี่ยตวัดกลับเลยปักเข้าหางทันทีเลยโป๊ะ ก็เรียบร้อย
ส่วนใหญ่โดนหางอะไร
ก็ตะกร้อแบบนี้ส่วนมากจะโดนหางไงแต่ถามมันกิน ถามว่ามันโดนปลาดีกว่าไหมโดนดีกว่า เพราะอะไร
ลอง
มันจะ เวลานั่นอ่ะมันแตกเร็วกว่า มันจะแตกเร็วกว่า ตะกร้อพวกนี้เยอะ แต่ถามว่า จะอยากได้หางหรืออยากได้ปากแค่นั้นเอง มันมีสองแบบอ่ะอยากได้หางหรืออยากได้ปาก
จะลองชิ่งข้างดูไหมล่ะ
แต่มันก็เปลี่ย นชิ่งข้างดูก่อนก็ได้แต่เปลี่ยนชิ่งข้างเนี่ยปัญหามันก็มี คือเราต้องไล่ตะกร้อไล่ตะขอกับ ไล่เม็ดโฟม ว่า ตะขอเม็ดใหญ่ตะขอใหญ่ เราก็ต้องไล่เม็ดโฟมตามด้วยนะ มันมีส่วนนะเพราะผมที่ผมใช้ก็คือตะขอ 2O 2O มันใช้แค่เม็ดโฟมเม็ดเดียวเนี่ยเอาอยู่ได้พอผมไล่ผมต้องไล่ด้วยนะไม่ใช่ว่าเอามาให้น้องมันเล่นแล้วมัน จะไม่ต้องทำอะไรไม่ใช่ ตะขอเนี่ย 2O ตะขอเนี่ยต้องผมก็ต้องดูว่าน้ำหนักผมก็กะดูว่าน้ำหนักประมาณเนี้ยเราต้องใช้เม็ดโฟมประมาณไหนอะไรเงี้ย แต่ถ้าอันเนี้ยก็น่าจะใช้ประมาณ
ถ้าใช้มันดีกว่าไหมพี่
สองอัน คือ มันก็แล้วแต่บางผมว่าบางวันมากกว่าบางวันเนี่ย มันกินเม็ดโฟมเม็ดเล็กๆบางวันกินเม็ดโฟมเม็ดใหญ่แต่ส่วนมากผมไม่เคย ไม่เคยจะเล่นชิ่งล่างสักทีไม่เคยเลย ผม มาบึงทีไรมาอาทิตย์ละครั้งเนี่ยผมจะเล่นชิ่งข้างตลอดไม่เคยเล่นชิ่งล่างเพราะเรารู้แล้วว่าชิ่งล่างเนี่ย ปลามันเอาหางตีก่อนมันก็เลยโดนหาง ก็ทุกคนก็รู้ทั้งนั้นแหละไม่มีใช่ว่าแล้วแต่ผมว่า จะรู้คนเดียวหรอกทุกคนนะรู้หมดแหละแต่ว่า ด้วยความว่าเฮ้ยมันเร็วกว่า คือ ถ้า ปลามันตีปุ๊บปุ๊บติดหางปุ๊บเฮ้ยมึงปลากิน คนวิ่งไปวัดเอ้ยปลาใหญ่ปลาใหญ่ ผมบอกเลยถ้าคนเล่น บอกว่าปลาใหญ่แล้วติดหางเนี่ยก็ นั่นแหละ <laughs> มันต้องใช้แบบ แรงคันแรงคน ไม่ใช่ว่าใช้แต่แรงคันอย่างเดียว
แต่คนไม่ออก
ต้อง balance กัน
บางทีจังหวะ เอ็นตึงจังหวะได้แต่ว่าจังหวะเหวี่ยงไปอ่ะ คันไปก่อน ไอ้แรงไปก่อนคันยังไม่ออกไง
อืม
มันก็เลยไม่ไปไง ใจ
อ้าวปลากิน
ปลากินครับ เชิญสิครับ
จะกลับแล้วเนี่ย
เนี่ย
bye bye บังนะ
เดี๋ยว จะมีหัวเชื้อผง ออกมานะครับเนี่ยเดี๋ยว ให้น้องมาเทส หัวเชื้อผงนะครับ เขาเรียกอะไรหัวเชื้อมะขวิด สูตรมะขวิดนะครับ มาใช้ที่บึงสำราญ ใช้งานใช้ดีไหมบาง
มีกำมือเดียวพี่
กำมือเดียวครับผสมลำ ได้เรื่อง รู้เหลืองรู้เหลืองเลย
เรื่อง ตัดเอ็นทิ้งเลย
<laughs>